น ชุดหนึ่งได้สองชาม ก็ชุดละอร่อยมาก กินกับใบสะระแหน่นะคะ ดวงใจก็กินข้ามใหญ่ใหญ่ ดีมาก กินประจำเลยนะคะ ถ้าได้มาเนาะ ขนมจีนก็เส้นเล็ก นะคะ ก็มีอันนี้ใบสะระแหน่นะคะทุกคน ก็เด็ดลงไปค่ะ มีผักอะไรก็ใส่ลงไปให้หมดค่ะ จัดการคนเดียวเลยจ้า นี่ อันนี้กะหล่ำซอยนะคะ ก็มีผักลวกด้วยเนาะ นะคะ มากินขนมจีนด้วยกันเด้อ ซดคำใหญ่ๆไปเลยจ้า อืม เอาถั่วงอกขนมจีนหอมมาก ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม มาให้กำลังใจนะคะ ก็ดีมาก กินประจำเลยนะคะ ถ้าได้มาเนาะ ขนมจีนก็เส้นละเพื่อนๆ ความอร่อยอยู่ที่เรากินเนาะ เราปรุงเองมาค่ะ ขนมจีนคำใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดีมาก กินประจำเลยนะคะ ถ้าได้มาเนาะ ขนมจีนก็เส้นอร่อยมาก กินกับใบสะระแหน่นะคะ ดวงใจก็กินคำใหญ่ใหญ่ อ่านนะคะทุกคน ทุกคนก็มาเปิดโหมดมืออาชีพเพื่อสร้างรายได้นะคะ นะคะ คลิปแต่ละคนก็บางวันก็ กินด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ขนมจีนน้ำยากะทิปลา อร่อยค่ะร้านนี้ขายดีขนมจีนหอมมาก ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม มาให้กำลังใจนะคะ ก็ผู้สนับสนุนท้ายๆคลิปด้วยนะคะ มาทานขนมจีนด้วยกันค่ะทุกคน ทักทายยามบ่ายจ้าเพื่อนๆพี่ๆ บ่ายนี้ดวงใจกับพามากินขนมจีน จัดการคนเดียวเลยจ้า นี่ อันนี้กะหล่ำซอยนะคะ ก็มีผักลวกด้วยเนาะ นะคะ เป็นกำลังใจให้กันจากครีเอเตอร์ทุกคน มาเจอกันแล้วก็อย่าเลื่อนผ่านนะคะทุกคน ทุกคนก็มาเปิดโหมดมืออาชีพเพื่อสร้างรายได้นะคะ นะคะ คลิปแต่ละคนก็บางวันก็มากินขนมจีนด้วยกันเด้อ ซดคำใหญ่ๆไปเลยจ้า อืม เอาถั่วงอก ทักทายยามบ่ายจ้า เพื่อนๆพี่ๆบ่ายนี้ดวงใจกับพามากินขนมจีน สี่สิบบาทค่ะเพื่อนๆกินได้เนี่ยเต็มเต็มชามแบบนี้เลยนะคะ ได้สองชาม ดวงใจกินเกือบไม่หมดค่ะ ก็น้ำยาก็ออกจืด มากินขนมจีนด้วยกันเด้อ ซดคำใหญ่ๆไปเลยจ้า อืม เอาถั่วงอกตัดขนมจีนน้ำยาใส่ถ้วยจ้า ราดลงไปเลยนะคะค่ะนะคะทุกคน ทุกคนก็มาเปิดโหมดมืออาชีพเพื่อสร้างรายได้นะคะ นะคะ คลิปแต่ละคนก็บางวันก็ ทักทายยามบ่ายจ้า เพื่อนๆพี่ๆบ่ายนี้ดวงใจกับพามากินขนมจีน อร่อยมากกินกับใบสะระแหน่นะคะ ดวงใจก็กินข้ามใหญ่ใหญ่ ทักทายยามบ่ายจ้า เพื่อนๆพี่ๆบ่ายนี้ดวงใจกับพามากินขนมจีน ดีมาก กินประจำเลยนะคะ ถ้าได้มาเนาะ ขนมจีนก็เส้นอร่อย ร้านร้านนี้กินประจำนะคะ แต่นานๆทีกิน ถ้าอยู่หลายคนดวงใจจะชอบทำกินเอง แต่ว่าอยู่คนเดียวนะคะทุกคน ทุกคนก็มาเปิดโหมดมืออาชีพเพื่อสร้างรายได้นะคะ นะคะ คลิปแต่ละคนก็บางวันก็มากินขนมจีนด้วยกันเด้อ ซดคำใหญ่ๆไปเลยจ้า อืม เอาถั่วงอก กินด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ขนมจีนน้ำยากะทิปลา อร่อยค่ะร้านนี้ขายดี จัดการคนเดียวเลยจ้า นี่ อันนี้กะหล่ำซอยนะคะ ก็มีผักลวกด้วยเนาะนะคะ ตัดขนมจีนน้ำยาใส่ถ้วยจ้า ราดลงไปเลยนะคะ ผู้สนับสนุนท้ายๆคลิปด้วยนะคะ มาทานขนมจีนด้วยกันค่ะทุกคน มีสาระบางวันก็ไม่มีสาระเนาะนะคะ ก็รับชมกดไลค์กดใจให้กันนะคะทุกคน ขอบคุณมาก กินประจำเลยนะคะ ถ้าได้มาเนาะ ขนมจีนก็เส้นเล็ก นะคะ ก็มีอันนี้ใบสะระแหน่นะคะทุกคน ก็เด็ดลงไปค่ะ มีผักอะไรก็ใส่ลงไปให้หมดค่ะ ผู้สนับสนุนท้ายๆคลิปด้วยนะคะ มาทานขนมจีนด้วยกันค่ะทุกคน ผู้สนับสนุนท้ายๆคลิปด้วยนะคะ มาทานขนมจีนด้วยกันค่ะทุกคน มีสาระบางวันก็ไม่มีสาระเนาะ นะคะ ก็ รับชมกดไลค์กดใจให้กันนะคะทุกคน ขอบคุณ หรือว่าข้าวปุ้นซาวเนาะ ขนมจีนน้ำยากะทินะคะ ตอนนี้ก็กำลัง จะ หรือว่าข้าวปุ้นซาวเนาะ ขนมจีนน้ำยากะทินะคะ ตอนนี้ก็กำลัง จะ ทักทายยามบ่ายจ้าเพื่อนๆพี่ๆบ่ายนี้ดวงใจกับพามากินขนมจีน มีสาระบางวันก็ไม่มีสาระเนาะ นะคะ ก็ รับชมกดไลค์กดใจให้กันนะคะทุกคน ขอบคุณหน่อยนิดนึง ออกจืดนิดนึง ดวงใจก็เพิ่มน้ำ น้ำปลาเนาะ อาจจะชอบกินเค็มหรือเปล่าดวงใจ <laughs> ซดคำใหญ่ๆเลย มีผักลวกแล้วก็ผักสดนะคะทุกคน อร่อย ร้าน ร้านนี้กินประจำนะคะ แต่นานๆทีกิน ถ้าอยู่หลายคนดวงใจจะชอบทำกินเอง แต่ว่า อยู่คนเดียวเล็กๆ นิ่มดีค่ะ นุ่มดี กิน ชุดหนึ่งได้สองชาม ก็ชุดละสามเพื่อนๆ ความอร่อยอยู่ที่เรากินเนาะ เราปรุงเองมาค่ะ ขนมจีนคำใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ หน่อยนิดนึง ออกจืดนิดนึง ดวงใจก็เพิ่มน้ำ น้ำปลาเนาะ อาจจะชอบกินเค็มหรือเปล่าดวงใจ <laughs> ซดคำใหญ่ๆเลย ซดคำใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ ความอร่อยอยู่ที่เรากินเนาะ เราปรุงเองมาค่ะ ขนมจีนคำใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดวงใจก็กินแบบนี้แหละค่ะ ออกมาทำงานเนาะ นะคะ ออกมาทำงานเราก็อยากกินอะไรเราก็ ซื้อขนมจีนชุดหนึ่ง ก็มีน้ำยามีผัก นะคะ น้ำยากะทิแล้วก็มีผักก็มีขนมจีน ขนมจีนนี่กินได้สองถ้วยค่ะเพื่อนๆ มากินขนมจีนด้วยกันเด้อ ซดคำใหญ่ๆไปเลยจ้า อืม เอาถั่วงอกดวงใจก็กินแบบนี้แหละค่ะ ออกมาทำงานเนาะนะคะ ออกมาทำงานเราก็อยากกินอะไรเราก็ซื้อมากินขนมจีนด้วยกันเด้อ ซดคำใหญ่ๆไปเลยจ้า อืม เอาถั่วงอกดีมาก กินประจำเลยนะคะ ถ้าได้มาเนาะ ขนมจีนก็เส้น หรือว่าข้าวปุ้นซาวเนาะ ขนมจีนน้ำยากะทินะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะดวงใจก็กินแบบนี้แหละค่ะ ออกมาทำงานเนาะนะคะ ออกมาทำงานเราก็อยากกินอะไรเราก็ซื้อกับเพื่อนๆ ความอร่อยอยู่ที่เรากินเนาะ เราปรุงเองมาค่ะ ขนมจีนคำใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยอร่อยเลยจ้า เพื่อนๆได้อะไรทานกันคะช่วงบ่าย ดีมาก กินประจำเลยนะคะ ถ้าได้มาเนาะ ขนมจีน